พูดหลายข่าวแล้วหิวแล้วค่ะ
เออ
จะพาไปชิมบะหมี่เกี๊ยว
<chuckles>
แต่พี่แบงค์อาจจะบอกว่ามีบะหมี่เกี๊ยวร้านไหนก็มีทั่วไปใช่ไหมแต่พาไปชิมบะหมี่เกี๊ยวแปลกค่ะเขาบอกว่า
ครับ
1 ปีจะมีให้ชิมเพียงไม่กี่วันเท่านั้นไปดูกันค่ะว่าเป็นบะหมี่เกี๊ยวอะไร พาคุณผู้ชมไปที่ร้านตีน้อยโอชาบะหมี่พระยาเทครัวค่ะ ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลดอยสะเก็ดตำบลหลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ดูเผินๆแล้วก็เหมือนร้านบะหมี่เกี๊ยวทั่วไป แต่เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เมนูพิเศษเห็นเมื่อสักครู่
อา
เกี๊ยวเห็ดถอบค่ะ
อื้อฮื
ส่งตรงมาจากอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เลย
อ อา
1 ปีมีให้ทานไม่กี่วันเท่านั้น
ครับ
ขั้นตอนการทำเนี่ยแหละค่ะก็เหมือนบะหมี่ทำเกี๊ยวทั่วไป คือทำเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบที่ล้างสะอาด
อา
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆมาคลุกเคล้ากับหมูบดปรุงรสให้เข้ากันโอ้ยจากนั้นเนี่ยก็นำแผ่นเกี๊ยวมาห่อ
อื้อฮือ กรุบกรับกรุบกรับนะ เออ
แล้วก็ลวกเสิร์ฟพร้อมกับบะหมี่เกี๊ยวค่ะ
โอ้โฮ
แหมมันน่ากินจริงๆแล้วโดยเฉพาะคนที่ชอบเห็ดเผาะอย่างเอยนะ
โอ้โฮและเป็นเกี๊ยวน้ำนะซดน้ำร้อ่นๆนะอื้อฮือ
ใช นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกสั่งอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟ
ครับ
ข้าวขาหมูและข้าวมันไก่ค่ะ โดยคุณนพดลจันหอมหรือว่าตีน้อยเจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านมา 5 ปีแล้ว ตอนแรกก็ขายบะหมี่เกี๊ยวทั่วไปค่ะ
ครับ
จนกระทั่งเมื่อ 2 ปีก่อนยายส่งเห็ดถอบที่เก็บได้จากอำเภอฮอดมา
อืม
ก็เลยเกิดไอเดียเอ๊ะลองนำมาผสมหมูบดทำเป็นเกี๊ยวดูดีไหมหลังจากนั้นลูกค้าติดใจค่ะ
ครับ
เพราะปกติเนี่ยชาวบ้านเขาจะนิยมไปต้มเกลือกินกับน้ำพริก ไม่ก็ใส่แกงพื้นเมืองต่างๆ พอนำมาใส่เป็นไส้เกี๊ยวใครๆก็อยากลอง เคยมียอดขายสูงสุดถึง 400 ชามค่ะ
อื้อฮื
แล้วเห็นแบบนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่
อ
60 บาทเท่านั้น
โอ้โฮนี่ลวกปากเลย <laughs> ครับ
<laughs> คืออยากกินมากเต็มปากเต็มคำชิ้นใหญ่ไง โดยเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบจะออกช่วงฤดูฝนเท่านั้นก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน มีรสชาติกรอบอร่อยเป็นที่นิยมของชาวบ้านในท้องถิ่น แล้วที่สำคัญคือเพาะไม่ได้นะ เก็บได้ตามธรรมชาติเท่านั้น
ครับ
ก็เลยมีราคาสูงถึงลิตรละ 180-300 บาทเลยทีเดียว
โอ้โฮ
ใครอยากลองนะคะ ราคาย่อมเยาแบบนี้ 1 ปีมีให้ทานไม่กี่วัน ไปกันได้ค่ะร้านตีน้อยโอชาบะหมี่พระยาเทครัวอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลดอยสะเก็ดนะคะอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โอ้โฮ
แหมน่ากินอ่ะโอ้
และยิ่งแบบ5 โมงเย็นแบบนี้นะ
ไม่ส่งมากรุงเทพบ้างอยากลองชิมอ่ะ
โอ้โฮนี่น้องเอ๋ยต้องแห้ง3น้ำ2
อุ้ยเยอะไปขอแต่เกี๊ยวอย่างเดียวเกี๊ยวล้วนๆค่ะ
ขอเกี๊ยวอย่างเดียวเส้นไม่เอานะครับอ่ะใครสะดวกลองไปชิมหน่อยชิมแล้วก็บอกกันหน่อยครับว่าอร่อยสมจริงสมชื่อหรือไม่อย่างไรนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับสามารถไปติดตามได้ใน
ใช่ อืม
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ